สวัสดีจ้า Taew Cha มาแล้วจ้า มาเปิดกล่อง <laughs> กล่องเหลืองๆนี่นำกันนะคะ เป็น LEGO ค่ะ LEGO ในช่วงของคริสต์มาส ซื้อ 150 บาท โอ้ แม่น 150 เหรียญขึ้นไป แล้วฟรีของขวัญกล่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เฮาสิได้ของฟรีอหย่างเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อค่ะ ช่วงเติมของใส่ตู้ บ่มีหม่องไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า <laughs> ตามกระแส 2024 ต้องเติมของเข้าตู้นิดนึง ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เติมของใส่ตู้กับ Taew Cha มาแล้วจ้า 2024 คริสต์มาสนี้มีอะไรใส่ตู้บ้าง มาเบิ่งกันเลยค่ะ ทาดา LEGO ดอกไม้ ดอกแดงๆ เป็นช่วงดอกไม้ที่เกิดขึ้นในช่วงคริสต์มาสนะคะ คนสิมักปลูกประดับประดาบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ มีทั้งเบิด 608 ชิ้นนะคะ ชิ้นนี้ 608 ชิ้น นี่ถ้าต่อเสร็จแล้วก็สิสวยงามแบบนี้นะคะ มีกระถางให้ด้วย นี่ชิ้นแรกที่เราโดนมานะคะ ต่อไป ไผมักรถ สายชอบรถ ต้องอันนี้เลยค่ะ รถ LEGO นี่หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสองคันด้วยกัน มีเบนซ์สองอันก็คืออีหยังนะ G Class นะคะ แล้วก็อีกอันนึง รถเก๋งสีเหลือง บ่ฮู้ยี่ห้ออีหยังนะคะ เป็น sport car เป็น speed car นะคะ มีทั้งหมด 808 ชิ้น หนึ่งกล่องมีสองคันด้วยกันนะคะ นี่เติมใส่ตู้แล้ว AMG High End car เอาโมเดลไปก่อน ของแท้บ่ได้ขับดอก แพงนะคะ นี่สวยงาม 808 ชิ้นนะคะ กิจกรรมกับครอบครัว ช่วงคริสต์มาสหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็สามารถต่อครอบครัวว่างๆกับครอบครัวได้ หรือคนเดียวก็ได้ เป็นการฝึกสมาธิที่ดีที่สุดเลยค่ะ นี่ ถ้าแต่งเสร็จเรียบร้อยนี่ มันเป็นต่อเสร็จเรียบร้อยนี่ โคตรภูมิใจเลย เป็นรถเป็นคันแบบนี้แหละค่ะ แต่ข้อเสีย ข้อเสียคืออหย่างล่ะคะ ถ้าเฮาบ่ได้เอาใส่ในแบบตู้ที่มีกระจกแบบเนี้ย ตู้แบบเนี้ย ธรรมดาสิ ฝุ่นเกาะนะคะ มันต้องทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์ ฝุ่นถึงบ่มี แต่ของมันเป็นของชิ้นเล็กๆน้อยๆ เฮาก็ขี้คร้านประมาณนี้ ถ้ามีตู้แบบเป็นกระจกปิดอะสิดีนะคะ ดีมากๆเลย เก็บของไว้แล้วก็บ่มีฝุ่นเกาะนะคะ นี่ที่สอง รถอะไรก็ไม่เลอะสีเขียว สีเขียวสองคันเลย ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะคะ แต่กล่องเนี้ยมีทั้งหมด 2 คันด้วยกันเหมือนกล่องที่แล้วนะจ๊ะ อันนี้มีทั้งหมด564 ชิ้น มารีวิวนี่บ่ฮู้ข้อมูลอหย่างเลยเด้แค่มาเปิดกล่องว่า เติมของเขาเชล2024มีอีหยังแน่นะคะ สิ้นปีเติมของใส่ตู้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ ยี่ห้อรุ่นอีหยังนี่ อารา อารมโกเหรอ บ่ฮู้ว่าคือรถอย่างมันเป็นรถแข่งอ่ะ อันนี้คือรถแข่ง อันนี้เหมือนรถตำรวจแหละ แต่เป็นรถ racing car ที่564 ชิ้นพูดไปแล้วเนาะนี่ สวยงาม เป็นรถแข่งเนาะค่ะเนาะ เป็น Formula One ค่ะ Formula One นี่ค่ะนี่ Formula One นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับรถตำรวจเป็น safety car นี่ สีเขียวเหมือนกัน นี่เป็นการ หากิจกรรม ภายในครอบครัวที่ดีมากนะคะ แต่ว่ามันก็ ราคามันอาจจะ สูงนิดหน่อยค่ะ สูงนิดหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นของชิ้นเล็กๆนะคะ มันก็เลยแบบราคาบ่สูงมาก อันนี้ซื้อได้แบบมันโอเคมากเลยอ่ะ เป็นกิจกรรมของครอบครัว ที่กล่าวมาสองกล่องที่เป็นรถนี่ของแมทธิวด้วยค่ะ ต่อไปของแต้ว เพราะว่าตรงนี้กำลังอินกับช่วง งานคริสต์มาสแม่นบอ อินมากเลย อินช่วงคริสต์มาสไง ก็ได้กล่องนี้มา พี่กวางเรนเดียร์ลากลุงซานตาคลอส นี่เหมาะสำหรับช่วงคริสต์มาสเอาไปตกแต่งบ้านต่อเสร็จแล้วสามารถเอาตกแต่งวางบนโต๊ะที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ อันนี้มีทั้งหมด 343 ชิ้น อันนี้แป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงอะต่อเสร็จพอดี สวยเนาะ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะ เดี๋ยวจะต่อกับแมทธิวเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่สวยจังเนี่ย มีลิ้นชักเก็บแครอทด้วย น่ารัก กิจกรรมครอบครัว ต่อไป นี่ อันนี้ก็เหมือนกันช่วงคริสต์มาสนะคะ เป็นรถ ช่าง <laughs> รถช่างซ่อมต่างๆเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ เห็นไหม นี่ มีต้นคริสต์มาสด้วย แล้วก็มีรถสีแดง แล้วก็มีคนขับด้วย นี่ ก็จะมีเปิดข้างในได้ เป็นมีอุปกรณ์เวิร์กช็อป เปิดหลังคาได้ นะคะ Post Office มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ นี่ อันนี้มีทั้งหมด 224 ชิ้น เหมาะสำหรับเด็ก 8 ขวบขึ้นไป แต่อันนี้ 35 36 ก็ได้เยอะ ตกแต่งบ้านได้นะคะ ต่อเสร็จแล้ว ต่อไป นี่ เป็น อีหยังอ่ะ บ่รู้แต่เห็นอ่ะ เวลาที่ร้านเขาขายของตกแต่งบ้านเนี่ย จะเห็นบ่อยๆ ตัวแดงๆ แบบนี้ ช่วงคริสต์มาสเขาไว้ตกแต่งบ้าน อันนี้นิดเดียว 208 ชิ้น ตัวเดียวเล็กนิดเดียวนะคะ สำหรับเด็ก 8 ขวบขึ้นไป 208 ชิ้น แป๊บเดียว 30 นาทีเสร็จนี่ พาลูกต่อ อุ้ยม่วน ต่อคนเดียวก็ม่วน ชอบ นี่ได้ 3 ชิ้นแล้วสำหรับตกแต่งวันคริสต์มาส แต่ว่า เลโก้เขามี โปรโมชั่นพิเศษในช่วงคริสต์มาสเดือนธันวา 2024 ถ้าผู้ใดซื้อครบ 150 เหรียญขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ ชาดา กล่องนี้เลยจ้า กล่องนี้ฟรีไปเลย เป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็มี อะไรเนี่ย Princess ใช่ไหม Princess ใส่ชุดสีขาวๆ นี่ ยืนอยู่ เต้นดิ้งดองดิ้งดอง อันนี้สำหรับเด็ก 9 ขวบขึ้นไปนะคะ มีทั้งหมด 244 ชิ้น ฟรีนะ ไม่ได้ซื้อเลย เพราะใคร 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 เพราะพี่อ้วนนะคะ ซื้อของเกิน 150 เหรียญ เราจึงได้ตัวนี้มาฟรีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเลโก้นะ เพราะว่าในช่วงเทศกาลต่างๆ เขาก็จะมีโปรโมชั่นแบบแจกของฟรี หรือซื้อของจำนวนเท่านี้ก็จะได้อันนี้ฟรี อะไรประมาณนี้นะคะ ซื้อออนไลน์ก็ได้ เหมาะ เหมาะมากๆ สำหรับคนในครอบครัวนะคะ ที่จะมีกิจกรรมร่วมกันในการต่อเลโก้ ฝึกสมาธิ ทำคนเดียวก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ช่วงเติมของใส่ตู้กับ Taew Cha มาแล้วจ้า นี่ ส่วนใหญ่คริสต์มาสเป็นของแต้วนะคะ แต่ไอ้ที่เป็นรถนี่ เป็นของ สามีนะคะ เป็นของพี่อ้วน นี่ รถ ว้าว เดี๋ยวเราต่อเสร็จแล้วจะมาโชว์นะว่าเป็นยังไงกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวมีคลิปหน้า แล้วเรามาคุยกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาลูกไปอาบน้ำก่อนเด้อ บาย